สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำแล้วก็ทดลองใช้งาน Linux Distribution ใหม่ๆครับกับซีรีส์ First Impression กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทดลองใช้ตัวระบบปฏิบัติการ Linux ที่เรียกได้ว่าชื่อค่อนข้างแปลกแล้วก็ออกเสียงยากด้วยนะครับผมผมลองค้นหาในพวกยูทูบเบอร์ต่างประเทศเนี่ยเขาออกเสียงอะไรกันอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละที่เนี่ยก็ออกเสียงไม่เหมือนกันเลยนะครับผมก็งงนะว่าสรุปว่า <laughs> อะไรอะไรกันแน่นะครับผมก็เอาเป็นงี้แล้วกันนะครับก็ชื่อเนี่ยผมจะเรียกมันว่าเออมามาเจียนะครับผมก็ถ้ามันมีลิงก์ข้อมูลที่จะบอกว่าใน Linux ตัวนี้เขาอ่านว่าอะไรกันแน่ก็รบกวนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมโอเคนะครับผมก็เป็น Linux ที่อ่าเป็นฟรีซอฟต์แวร์นะครับผมก็พัฒนาโดยชุมชนนะครับได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรเป็นผู้สนับสนุนเบื้องหลังนะครับซึ่งอาจจะมีบาง distro นะ distro ใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเข้ามาสนับสนุนซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นหน่วยงานที่ไม่แสวงหาผลกำไรอะไรขนาดนั้นนะครับผมอันนี้ก็อันนี้คือเขาชัดเจนว่าเออสนับสนุนโดยองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับผม Linux ตัวนี้นะครับผมเริ่มพัฒนาแล้วก็แจกจ่ายเป็นครั้งแรกในเดือนกันยายนปี สองพันสิบ นะครับผมโดยเอาโครงสร้างของตัวระบบปฏิบัติการ Linux Mandriva นะครับผมก็เอ่ออันนี้เราไม่เคยลองเล่นให้ดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไงก็อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาลองเล่นให้ดูในโอกาสหน้าแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ขอติดไว้ก่อนนะกันนะว่าไอ้ตัวนี้มันทำงานอะไรยังไงนะอันนี้เนี่ยคือเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเขาเนี่ยก็รายละเอียดค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่ว่าจุดสำคัญก็คือเขามีภาษาไทยให้ด้วยนะแต่ว่ามันเป็นภาษาไทยที่อ่าก็ต้องยอมรับว่าเขาใช้ในตัวของแปลภาษานะเนี่ยมันก็จะมันอาจจะแปลไม่หมดนะครับผมก็อ่าอันนี้เขาก็มันจะมีแบบแปลแค่แบบบางหัวข้ออะไรเงี้ยเนี่ยก็มีภาษาอังกฤษบ้างมีแปลไม่หมดนะครับโอเคก็ในเว็บไซต์นี้ก็ไม่ได้มีไม่มีอะไรมากแล้วนอกจากอ่าตอนนี้นะครับผมเวอร์ชันปัจจุบันนะครับผมก็เป็นเวอร์ชันเก้านะครับก็ออกรุ่นเมื่ออ่าวันที่สี่กันยายนปีสองพันยี่สิบสามนี้เองนะครับผมเดือนนี้เลยนะก็ก็ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะคลิกตรงนี้เลยนะก็มาที่แท็บดาวน์โหลดนะผมก็มันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่เขาใช้นำเสนอขึ้นมานะผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไงครับเราก็กดนี่เลยครับดาวน์โหลด it right away นะครับก็ดาวน์โหลดที่นี่นะซึ่งในตัวของดาวน์โหลดของตัวระบบปฏิบัติการ Mageia เนี่ยก็ มีให้เลือกติดตั้งทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นแบบ Classic Installation นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยคือจะเป็นตัวติดตั้งตัวระบบตัวนี้เลยนะครับผมไม่สามารถที่จะทดลองใช้งานได้นะครับก็คือเปิดมาปุ๊บก็เป็นหน้าจอติดตั้งนะส่วน Live Media นะครับผมก็จะคล้ายๆกับตัวติดตั้งของ Ubuntu นะครับที่เราสามารถที่จะทดลองใช้งานผ่านตัว Boot ได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องติดตั้งลงในเครื่องนะครับแต่ว่าตัว Live Media เนี่ยจะไม่สามารถที่จะอัปเดตหรือไปเขียนข้อมูลอะไรลงไปในนั้นได้นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะอัปเกรดตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้ผ่าน Live Media ได้เช่นเดียวกันนะครับและสุดท้ายก็คือ Network Installation ก็ตัวนี้มันแค่ตัวบูตตัวเล็กๆแล้วก็ติดตั้งทุกอย่างผ่านระบบเครือข่ายเท่านั้นนะครับซึ่งตัวนี้มันก็จะมีดีตรงที่ว่าไฟล์จะเล็กมากนะครับผมมันขนาดไม่กี่เมกะไบต์คือเอาไว้ใช้แค่เอาไว้เปิดเครื่องอย่างเดียวนะครับส่วนการติดตั้งจัดการทุกอย่างนะครับตัวลงแพ็กเกจอะไรเนี่ยดึงผ่านอินเทอร์เน็ตเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับในส่วนของ Network Installation ซึ่งทั้งสามแบบเนี้ยก็เราก็รู้ความแตกต่างมาแล้วนะครับก็ในรูปแบบของ Classic เนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งในรูปแบบของสามสิบสองบิตแล้วก็หกสิบสี่บิตได้ด้วยนะครับผมซึ่งสามสิบสองบิตเนี่ยก็เหมาะกับพวกเครื่องคอมเก่าๆโบราณพวกนะพวกเครื่อง Pentium โฟร์พวกยุคแรกๆเลยนะครับก็เป็นสามสิบสองบิตแล้วก็หกสิบสี่บิตก็จะเป็นคอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้แล้วนะครับผมแล้วก็รูปแบบการดาวน์โหลดก็จะเป็น Direct Link ก็คือดาวน์โหลดตรงจากเซิร์ฟเวอร์หรือจะดาวน์โหลดผ่านโปรโตคอล BitTorrent ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็เท่าที่เรามาเนี่ยก็คือ Direct Link เนี่ยจะค่อนข้างช้านิดนึงนะครับผมก็เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์เขาตั้งอยู่ไกลนะครับผมก็เขาไม่มีแหล่งเก็บตัวซอฟต์แวร์ตัวระบบตัวนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับเมืองไทยนะครับผมก็ต้องอรอมานิดนึงนะครับผมในรูปแบบของการติดตั้งนะอ่ามันจะเป็นไฟล์จุด ไอ เอส โอ นะครับผมก็รองรับทั้งในส่วนของ ยู อี เอฟ ไอ แล้วก็ระบบธรรมดานะครับผมถ้าเป็นอ่า Linux นะครับผมก็สามารถใช้ตัว ไอ เอส โอ Dumper ได้นะครับผมหรือใช้โปรแกรมอื่นๆได้นะครับแต่ว่าโปรแกรมที่มีชื่อว่า UNetbootin นะครับผมจะไม่สามารถใช้งานร่วมกันกับ Linux Distribution ตัวนี้ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็น Windows นะครับก็วิธีการก็ลองอ่านวิธีทำเขาดูนะครับแล้วก็ ยู อี เอฟ ไอ นะครับผมสำหรับเครื่องรุ่นใหม่นะครับที่ใช้ ยู อี เอฟ ไอ แทน BIOS แล้วเนี่ยก็ให้ทำวิธีการสร้างตัวติดตั้งได้ที่วิกิตัวนี้นะครับผมซึ่งตรงกระบวนการทำตัว boot เนี่ยไม่ว่าจะเป็น boot ผ่าน ซี ดี ดี วี ดี หรือจะเป็น ยู เอส บี Drive เนี่ยก็ใช้กระบวนการนี้เดียวแบบเดียวกันนะครับทั้งสามแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Classic Live Media หรือจะเป็น Network นะครับผมโอเคนะครับผมก็ในส่วนของการดาวน์โหลดตัว ระบบปฏิบัติการ Mageia เวอร์ชันเก้า นี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงนะครับในเรื่องของการติดตั้งแล้วก็การใช้งานตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้กันครับโอเคครับก็ตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าจอของตัวระบบปฏิบัติการ Mageia เวอร์ชันเก้า แล้วนะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็ดูสะอาดแล้วก็เป็นสีออกโทนฟ้าน้ำเงินอะไรอย่างนี้ก็ออกโทนเย็นนะผมก็ดูค่อนข้างสบายตาอยู่พอสมควรนะครับผมก็ในส่วนของการติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้จะค่อนข้างมีความแตกต่างกับตัวระบบตัวอื่นๆอยู่พอสมควรเลยนะครับผมก็ในเรื่องของการติดตั้งในแต่ละหมวดหมู่ซึ่งก็ดูแล้วมันก็คล้ายๆกับการติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการ Fedora นะครับผมแต่ว่าเขาจะมีเมนูอะไรต่างๆที่ไม่เหมือนกันนะครับผมก็โดยเฉพาะในส่วนของการจัดการ partition เนี่ยซึ่งจะไม่เหมือนกันกับในส่วนของตัว Linux Distro อื่นๆเลยนะครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบ จัดการ partition แล้วก็มีระบุเป็นสีให้ด้วยนะครับว่าตัวจัดการตัว partition ไหนใช้ใช้ตัว file system ตัวไหนนะครับผมเป็น format อะไรนะก็ตัว Linux ตัวนี้นะครับผมใช้ตัว format ในรูปแบบของ อี เอ็กซ์ ที สี่ เป็นค่าเริ่มต้นนะครับแล้วก็ตัวหน้าจอติดตั้งรูปแบบการแบ่ง partition เนี่ยเขาจะมีเมนูที่ชื่อว่า Auto Allocate นะครับผมซึ่งจะจัดการในส่วนของ partition ใน disk ลูกนั้นให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับผมก็ถือว่าเออมันก็มีเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกได้เป็นอย่างดีในส่วนของการติดตั้งนะครับผมก็ดูไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้วก็ถ้าคุณเลือกตัวดาวน์โหลดตัวติดตั้งมาในรูปแบบของแบบธรรมดาแล้วแบบไม่ใช่แบบ Live Media นะครับผมก็มันจะมีให้เลือก Desktop ทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นแบบ เค ดี อี Plasma นะหรือแบบ GNOME หรือจะเป็น Custom ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกเองได้นะครับผมแต่ในการติดตั้งของเราในวิดีโอนี้เนี่ยเราจะใช้ตัวจัดการหน้าจอที่เขาเลือกให้เป็นค่าเริ่มต้นเลยก็คือ เค ดี อี Plasma นั่นเองนะครับเท่ากับว่าในหน้าจอของตัว ระบบปฏิบัติการตัวนี้นะครับที่นำเสนอในวิดีโอนี้ก็จะเป็นตัวจัดการหน้าจอแบบ เค ดี อี Plasma นั่นเองนะครับผมก็หน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอเริ่มต้นของตัวระบบปฏิบัติการของเขานะครับก็จะมีให้เลือกประมาณนี้แล้วก็อันนี้ Media Source ก็จะเป็น ตัวจัดการในเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับในแต่ละหมวดหมู่นะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการในส่วนตรงนี้ได้ก็จะมีหมวด Core ที่เป็นโปรแกรมมาตรฐานนะที่เป็น Open Source นะครับผมเราก็จะมี Non Free นะครับผมที่จะมีแบบพวก Driver การ์ดจอ Driver Wi-Fi Driver อะไรพวกนี้ก็อยู่ในหมวด Non Free ตัวนี้นะครับเราก็จะมีหมวดตัวนี้นะที่จะเป็นหมวดที่เกี่ยวข้องกับพวกลิขสิทธิ์อะไรต่างๆแล้วก็จะเป็นพวกตัวถอดรหัสวิดีโอตัวถอดรหัสเสียงอะไรต่างๆที่มันเป็น ลิขสิทธิ์นะครับผมก็จะต้องเปิดโหมดตัวนี้ด้วยเพื่อที่จะดาวน์โหลดตัวโทรหัสอะไรมาต่างๆได้นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวจัดการทางซอฟต์แวร์นะครับผมแล้วก็จะเป็นส่วนของอัปเดตต่างๆนะว่าเช็คอัปเดตสามารถทำได้ที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวโปรแกรมตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้เนี่ยเขาจะมีเครื่องมือพิเศษนะครับที่มีชื่อว่า Mageia Control Center นะครับผมก็จะเป็นตัวตั้งค่าของตัวระบบนะครับก็เดี๋ยวค่อยพาคุณผู้ชมไปดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของการติดตั้งซอฟต์แวร์นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ตัวจัดการแพ็กเกจโดยเฉพาะของเขานะครับผมก็ดูจากชื่อเนี่ยก็น่าจะใช้ตัวจัดการแพ็กเกจในรูปแบบของ อาร์ พี เอ็ม นะครับแต่ว่าไม่สามารถใช้ร่วมกันกับในตัวของ Fedora หรือตัว OpenSUSE ได้นะแต่อาจจะใช้ได้บางแพ็กเกจนะครับผมอันนี้ก็ต้องไปดูว่ามันใช้ได้หรือไม่ได้อะไรอย่างนี้ซึ่งในส่วนตรงนี้เขาจะมีตัวจัดการแพ็กเกจนะครับที่มีชื่อว่า อาร์ พี เอ็ม Drake หรือจะเป็น ดี เอ็น เอฟ Nagora นะครับผมอ่าก็จะเป็นตัวจัดการแพ็กเกจครับก็ ดี เอ็น เอฟ ก็เข้าใจว่าน่าจะเหมือนกับ ดี เอ็น เอฟ ที่อยู่ในตัวของ Fedora นะครับผมส่วน อาร์ พี เอ็ม น่าจะเป็นเอ่อ อาร์ พี เอ็ม เหมือนพวก Red Hat หรือพวก OpenSUSE อะไรประมาณนั้นอันนี้ยังไม่ได้เข้าไปดูรายละเอียดเลยสักเท่าไหร่นะอันนี้ครับก็จะเป็นรายการของแอปพลิเคชันนะคุณสามารถที่จะติดตั้งแล้วก็ใช้งานมันได้ผ่านหน้าจอนี้ได้เลยนะครับผมก็อยากจะติดตั้งโปรแกรมอะไรเพิ่มเติมแล้วทำได้จากตรงนี้นะลงเกมลงโปรแกรมช่วยเหลืออะไรต่างๆก็มีให้นะครับผมมีตรงนี้นะจริงๆแล้วมันมีโปรแกรมที่มีมากกว่านี้นะแต่นี่คือเป็นโปรแกรมที่ตัวระบบเขาแนะนำมาว่าเออติดตั้งตัวนี้สิอะไรนี้อันนี้นะครับผมก็มาถึงขั้นตอนนี้เขาก็บอกว่าแสดงความยินดีนะเพราะตอนนี้เราสามารถที่จะใช้งานในตัวของระบบปฏิบัติการ Mageia ตัวนี้ได้นะก็ในส่วนของหน้าจอต้อนรับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผ่านไปเลยนะโอเคนะผมก็อันนี้เป็นหน้าจอของ เค ดี อี Plasma เนี่ยที่หน้าตาเนี่ยรูปแบบปุ่มต่างๆเนี่ยจะโทนจะคล้ายๆกับ Windows สิบเอ็ด นะครับผมก็เป็นโทนสีฟ้าฟ้าขาวอะไรอย่างนี้ฟ้าสีฟ้าอ่อนนะครับผมก็เออก็ดูแบบเรียบง่ายดีนะครับผมโอเคนะครับก็ในส่วนของปุ่ม Launcher บริเวณซ้ายสุดนะครับผมกดขึ้นมาก็จะมีหน้าตาแบบนี้แล้วก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆครับผมก็อินเทอร์เน็ตก็ให้ Firefox เป็นค่าเริ่มต้นมานะครับผมแล้วก็จะมี เค ดี อี Connect ที่เชื่อมต่อกับตัวโทรศัพท์มือถือนะครับผมก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการโทรศัพท์ได้ไม่ว่าจะเป็นรับ เอส เอ็ม เอส หรือจะแคปหน้าจออะไรแบบนี้ก็ทำได้นะครับแล้วก็มีตัวจัดการอีเมลนะครับโดยเฉพาะของเขาชื่อ Kmail นะเป็นเฉพาะของ เค ดี อี แล้วก็โปรแกรมตัวนี้นะครับเป็นเบราว์เซอร์อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่กับ เค ดี อี มานานมากแล้วนะครับชื่อ Konqueror นะครับผมก็ส่วนตัวผมค่อนข้างชอบกับตัวนี้นะเพราะว่ามัน มันดูเรียบง่ายดีนะครับ แล้วก็ Conversation ก็จะเป็นโปรแกรมแชทนะผมก็หาโปรแกรมรองรับค่อนข้างยากละแล้วก็ Torrent นะประมาณนี้ในส่วนของอินเทอร์เน็ตนะก็ต่อมาก็จะเป็นในตัวของ Office ก็แน่นอนว่าขนในส่วนของโปรแกรมชุดสำนักงาน LibreOffice มาเต็มนะครับผมเราก็จะมี Contact นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นตัวเก็บบันทึกบันทึกรายการผู้ติดต่ออะไรต่างๆนะครับผมอันนี้แล้วเขาก็จะมีโปรแกรมที่มีชื่อว่า Scribus มาด้วยนะครับโปรแกรมตัวนี้เนี่ยเป็นโปรแกรมที่ทำแบบพวกสื่อสิ่งพิมพ์อย่างพวกแผ่นพับหรือเป็นเอกสารคู่มืออะไรพวกนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้โปรแกรมตัวนี้ในการทำงานได้นะครับแต่อันนี้ไม่ขอลงรายละเอียดกันว่าโปรแกรมตัวนี้มันใช้งานอะไรยังไงนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของโหมด Office ส่วนของกราฟิกนะครับเขาให้ GIMP มาเลยนะเป็นค่าเริ่มต้นเลยแล้วก็มีในตัวของ Color Paint อะไรพวกนี้นะก็โปรแกรมวาดภาพนะก็ประมาณนี้ครับไม่ค่อยมีอะไรมากมานะครับเป็นโหมดเสียงและวิดีโอนะครับผมก็เขาให้ตัว Media Player เป็น วี แอล ซี มาเลยนะครับผมแล้วก็จะมีพวก Dragon Player ที่อ่านเอาไว้เล่นไฟล์เพลงวิดีโอแล้วก็รองรับสตรีมมิ่งด้วยแล้วก็จะมีโปรแกรม Strawberry นะครับที่โปรแกรมเล่นเพลงนะครับที่เล่นเพลงเฉพาะในเครื่องเท่านั้นนะครับหน่วยโปรแกรมตัวนี้นะในส่วนของเครื่องมือต่างๆนะครับก็เป็นพื้นฐานของตัวระบบของ เค ดี อี Plasma นะครับผมก็โปรแกรมพื้นฐานเลยก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ผิดแปลกแหวกแนวไปจากเดิมนะครับยกเว้นตัวเอ่อ Mageia Control Center นะครับผมในหมวดการศึกษาก็ไม่ค่อยมีอะไรนะในหมวดวิทยาศาสตร์ก็เช่นเดียวกันนะแล้วก็นี่ครับสามารถที่จะติดตั้งลบซอฟต์แวร์นะครับผ่านตัวนี้ได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโปรแกรมติดตั้งซอฟต์แวร์ต่างๆนะครับก็จะมีประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันโอเคก็ในส่วนของตั้งค่านะครับก็จะมีตั้งค่าทั้งหมดสองโปรแกรมด้วยกันก็เป็น System Setting ของ เค ดี อี เองหรือจะเป็น Mageia Control Center นะครับผมตัวก็มาดูในส่วนของ System Setting ก่อนนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าในส่วนของตัวเอ่อตัวจัดการหน้าจอแบบ เค ดี อี Plasma นะครับผมก็อันนี้ใครที่เคยใช้ Linux ตระกูลที่เป็น เค ดี อี มาก็เหมือนเดิมนะครับผมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับผมก็ส่วนตัวก็ไม่ค่อยไม่ค่อยอินเท่าไหร่กับตัวจัดการหน้าจอแบบนี้นะเพราะว่าเออส่วนตัวมันมันเป็นเมนูที่ที่ค่อนข้างลึกแล้วก็หาค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ยังดีกว่า Windows นะครับที่เอ่อการพิมพ์ตั้งค่าพวกเปลี่ยนภาษาไทยอะไรอย่างนี้ก็หาหาง่ายกว่านะครับผมก็เขาเป็นเมนูชัดเจนแบบนี้เปลี่ยน shortcut ที่ปุ่มตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับผมในถ้าถ้าเรารู้ว่ามันอยู่ที่ไหนนะแล้วก็ถึงแม้ว่าตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้นะครับผมในในหน้าเว็บไซต์เนี่ยจะมีเมนูภาษาไทยมาก็จริงนะครับแต่ว่า ในตัวระบบปฏิบัติการเองกลับไม่มีในส่วนของเมนูภาษาไทยมาให้นะครับผมถึงแม้ว่า เค ดี อี Plasma จะมีคนแปลไทยมาค่อนข้างเยอะแล้วก็ตามนะแต่ก็ระบบตัวนี้เขาไม่ได้ใส่เมนูภาษาไทยมาให้นะครับผมโอเคก็ในส่วนตั้งค่าอื่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะต่อมานะครับก็จะมาดูในส่วนของโปรแกรมที่มีชื่อว่า Mageia Control Center นะผมก็เปิดขึ้นมาเลย ตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับผมเป็นชุดตั้งค่านะว่ามันมีอะไรบ้างนะผมก็ในหมวดแรกก็จะเป็นหมวดจัดการซอฟต์แวร์นะก็สามารถที่จะติดตั้งลบโปรแกรมอัปเดตหรือแก้ไขตัวแหล่งเก็บต่างๆนะผมก็สามารถที่จะทำได้ แล้วก็ในหมวดฮาร์ดแวร์นะผมก็สามารถที่จะดูรายละเอียดของเครื่องของเราว่ามีสเปคอะไรอย่างไรบ้างนะเครื่องเห็นเมนูอะไรบ้างนะหรือจะตั้งค่าส่วนกราฟิกนะตั้งค่าพวกเอฟเฟกต์ต่างๆที่อยู่บนหน้าจอนะครับผมตั้งค่าคีย์บอร์ด layout เนี่ยนี่พูดไปแล้วนะแล้วก็ตั้งค่าพวกเครื่องปริ้นพวกอะไรพวกนี้นะก็มีให้ประมาณนี้นะครับผมก็โหมดฮาร์ดแวร์นะต่อไปก็จะเป็นโหมด network ก็จะเป็นพวกตั้งค่าระบบเครือข่ายนะสายแลน Wi-Fi Bluetooth อะไรต่างๆ ก็จะมาอยู่ในหมวดนี้นะครับ อันนี้และที่สำคัญก็คือจะมีพวกตั้งค่า proxy พวก วี พี เอ็น อะไรพวกนี้ก็สามารถเข้ามาตั้งค่าได้เช่นเดียวกันครับ มาก็จะเป็นหมวดระบบนะครับผมพวก System เชิงลึกนะครับผมก็มีอะไรบ้างก็จะเป็นการตรวจสอบสิทธิ์ต่างๆนะครับ พวก Service พวกอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมาตั้งค่าได้หรือจะตั้งค่า time zone อะไรพวกหรือว่าตั้งค่าวันที่ปฏิทินนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของในตัวของ System นะครับอันนี้จะเป็นโหมดในส่วนของการแชร์โฟลเดอร์ผ่านระบบเครือข่ายนะครับผมก็สามารถที่จะตั้งค่าในส่วนตรงนี้ได้เลยนะผมก็สามารถตั้งค่าได้ทั้งรูปแบบของ Windows Share นะครับหรือ เอส เอ็ม บี Protocol นะจะเป็น เอ็น เอฟ เอส หรือ WebDAV ก็สามารถที่จะทำงานได้เหมือนกันนะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาตั้งค่าได้นะต่อมาจะเป็นโหมด Local Disk นะครับผมก็จะเป็นโหมดที่จะเข้ามาจัดการในเรื่องของตัว Disk Partition อะไรต่างๆนะที่อยู่ในเครื่องของเราหรือจะเป็นตัว Disk ที่เชื่อมต่อจากภายนอกนะก็สามารถที่จะเข้ามาจัดการตัวนี้ได้นะต่อมาจะเป็นโหมดรักษาความปลอดภัยนะครับก็จะเป็นโหมดในเรื่องของตัวระบบนะที่เรื่องของสิทธิ์เรื่องของความปลอดภัยการตั้งค่ารหัสผ่านเปิด firewall อะไรพวกนี้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นส่วนของบูตนะครับผมก็สามารถที่จะเปลี่ยนในส่วนของตัวจัดการหน้าจอหรือจะเปลี่ยน skin boot หรืออะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะทำในหน้าจอตัวนี้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัว Mageia Control Center นะครับที่เอาให้มาซึ่งก็เป็นหน้าจอที่แบบก็ดูธรรมดาก็ไม่ก็ไม่ได้ดูพิเศษอะไรยังไงแต่ก็เขาแบ่งเป็นหมวดหมู่ที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายก็ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยสำหรับตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้นะตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง distro ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับก็เนื่องด้วยมันเป็น Linux distro ที่ใช้ เค ดี อี Plasma นะครับที่ใช้งานที่ค่อนข้างลื่นเลยทีเดียวนะครับผมก็มันใช้ทรัพยากรเครื่องค่อนข้างน้อยนะเมื่อเทียบกับในส่วนของ GNOME อะไรพวกนี้นะแล้วก็พวกซอฟต์แวร์พวกมาตรฐานพวกอะไรต่างๆก็เหมือนกับ Linux distro อื่นแล้วก็ การใช้งานอะไรต่างๆก็คิดว่าคงไม่น่าจะแตกต่างอะไรกับอย่างอื่นได้นะผมก็ส่วนที่พิเศษก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าที่เขามีเพิ่มพิเศษขึ้นมาที่เราสามารถทำให้ตั้งค่าได้โดยง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เขาจะมีในส่วนของตัวจัดการแพ็กเกจที่เป็นเฉพาะของเขาแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะติดตั้งในรูปแบบไหนนะครับอะไรไม่มีก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้นะครับแต่ว่าตัวตัวของระบบปฏิบัติการตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่ครับในเรื่องของตัวโปรแกรมตัวระบบนั้นไม่ได้รองรับเมนูภาษาไทยนะครับแล้วก็อันนี้หน้าจอจะเห็นว่าตัวหนังสือภาษาไทยแสดงผลได้ชัดเจนนะครับแต่ว่าอันนี้ผมลงฟอนต์เพิ่มไปแล้วนะครับผมของเดิมเนี่ยฟอนต์มันเละกว่านี้อีกนะครับผมก็อันนี้ลงฟอนต์ไปที่หลังไปนะก็ก็จะบอกว่ามันรองไม่ได้รองรับในส่วนของภาษาไทยแบบเต็มรูปแบบนะครับสำหรับคนที่แบบเอ่อคนไทยอย่างเรานะครับที่เราต้องใช้ภาษาไทยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวระบบตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีแบบพวกแพ็กเกจอย่างอย่างพวก Flatpak หรือพวก Snap หรืออะไรพวกนั้นก็เอ่อจะต้องลงเองต่างหากนะครับซึ่งก็คิดว่าน่าจะลงได้เหมือนกันเพราะว่ามันมีพื้นฐานมาจากตัวระบบปฏิบัติการ Mandriva นะครับผมซึ่งก็เอาไปเล่นในคราวหน้าแล้วกันนะโอเคนะครับผมก็สำหรับในเนื้อหาของตัวระบบปฏิบัติการ Mageia ในวิดีโอนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดติดตั้งและใช้งานกันได้เลยครับโอเคครับก็สำหรับในรายการ Country Linux นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้าครับสวัสดีครับ